นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้อุปกรณ์เพียบเลย เห็นไหมวันนี้เรามี เรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะถ้าสมมุติว่าคุณครู ให้ดูเครื่องมือชนิดนี้ นักเรียนลองบอกซิว่าอันนี้คืออะไร
แผนที่
แผนที่ที่แสดงข้อมูลทาง กายภาพข้อมูลกายภาพคืออะไร
การแสดงเขตแต่ละประเทศ
ลักษณะ ภูมิประเทศนะคะถ้าเกิดเป็นเขตประเทศก็จะเป็นรัฐกิจ ประมาณนั้นอ่ะถ้าเป็นเครื่องมือชนิดนี้ อันนี้ใช่เครื่องมือไหม ใช่นะคะเขาเรียกว่า แผนที่
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อันนี้แสดงอะไรคะ
ประเทศแต่ละประเทศ
มันก็จะเป็นพวกแผนที่รัฐกิจใช่ปะ อ่ะอันนี้ไม่เคยเจอเลย เราไม่เคยที่จะได้อันนี้คือลูกโลกปกติมันเป็นลูกโลกพูดได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใส่ถ่านเข้าไปนะคะแล้วก็กดเลือกก็จะพูดได้ แบบนี้อย่างลูกโลกเนี่ยเราสามารถใช้ดูอะไรได้บ้าง ตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็ดูได้ทั่ว โลกใช่ไหมคะอ่ะ ถ้ามันเป็นเครื่องมือที่ บางทีเราจะไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่อันนี้ GPS ของจริงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กันได้ทุกเพศทุกวัยทุกคนเลยนะ GPS เราใช้ทำอะไรคะ
ไป
ไปลง
ในที่ที่ต้องการ
นอกจากนี้ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 นักเรียนคะหลังจากที่เรานั่งกันเป็นกลุ่มแล้วนะคะ ลำดับต่อไปคุณครูก็ให้นักเรียนจับฉลากแล้วจับฉลากได้เครื่องมือคนละกี่เครื่องมือ สามเครื่องมือนะคะ คำชี้แจงต่อจากนี้คือการแต่งเรื่องราวหรือว่าเรื่องสั้นให้มีองค์ประกอบของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์3ชนิดที่จับได้ สร้างเรื่องเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันโดยเลือกใช้เครื่องมือให้ครบถ้วนนะให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานนักเรียนสามารถไปสืบหาข้อมูลนะคะจากห้องเรียนออนไลน์ใน Google Classroom ได้ แล้วก็ออกมานำเสนอกลุ่มละไม่เกิน 3 นาที นะ โดยที่ออกมาเนี่ยหนูก็จะต้องมาเลือกใช้เครื่องมือด้านหน้าประกอบการนำเสนอด้วย โอเคไหม โอเคนะคะ ลงมือทำแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วปรบมือ 3 ครั้ง แล้วก็พูดเฮดังๆ โอเคค่ะ นักเรียน เรามีการ brainstorming เรียบร้อยแล้ว เราระดมความคิดเรียบร้อยแล้วจากเครื่องมือทั้ง 3 ชนิดนะคะ ทีนี้ครูขออธิบายนิดนึงว่า เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบนี้ มันเป็นใบที่ใช้บันทึกการเล่าเรื่องของเพื่อนแต่ละกลุ่ม เวลาที่เพื่อนออกมานำเสนอนะ นักเรียนจะต้องมีคนนึงอ่ะที่เป็นคน คอยเขียน โดยทุกคนในกลุ่มจะต้องตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังแล้วนะคะ เราจะต้องจดบันทึกสิ่งที่เพื่อนผู้นำเสนอเนี่ยออกมาพูด เขาจะออกมาเล่าว่ากลุ่มเขาเนี่ยแต่งเรื่องสั้นว่ายังไง เขาใช้เครื่องมือชนิดใดบ้าง และเครื่องมือนี้นะมันมีการใช้งานกับเหตุการณ์ไหน ดังนั้นนั่งฟังเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้ ต้องฝึกการคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ ใบงานตัวนี้จะเป็นคะแนนจากการเป็นผู้ฟัง
สำหรับเรื่องราวของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ของพวกเรามีดังนี้ พวกเราหกคนกำลังจะไปเที่ยวที่ดอยอินทนนท์จังหวัด เชียงใหม่ พวกเราไม่รู้ทางไป พวกเราจึงใช้ GPS เพื่อหาทางไปดอยอินทนนท์ เมื่อไปถึงแล้ว พวกเรารู้สึกหูอื้อ พวกเราจึงใช้บารอมิเตอร์เพื่อวัดความกดอากาศในอากาศ พบว่ามีความกดอากาศสูง เมื่อพวกเรา เที่ยวเสร็จแล้ว พวกเราอยากไปเที่ยวต่อ พวกเราจึงใช้ แผนที่ละติเพื่อหาจังหวัดใกล้เคียงที่น่าไปเที่ยว แล้วพวกเราจะได้ไปเที่ยวกันต่อ
เคปรบมือค่ะ ครูเนี่ยจะมีแบบประเมินสุ่มให้ทำ อันนี้ให้เรียนตั้งใจฟังและดูเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ จากนั้นเราก็ประเมินกลุ่มเพื่อนตามรูปแบบวิธีการนำเสนอแล้วก็ผลงานของเพื่อนได้เลย โอเคไหม?
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะสุ่มให้ทำนะ เริ่มนำเสนอได้เลยค่ะสำหรับกิจกรรมกลุ่มผ่านพ้นไปเดี๋ยวขอประมวลผลก่อนว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะครบถ้วนไหมโดยเราจะใช้กิจกรรมกล่องสมมุติว่า ถ้านักเรียนคิดแล้วก็วางแผนกันในกลุ่มได้แสดงว่าเวลาเราเจอสถานการณ์จริงนะคะเจอเองอย่างเงี้ยนักเรียนน่าจะสามารถที่จะตอบได้เช่นเดียวกันใครจะเป็นอาสาสมัครในการจับ เดี๋ยวสุ่มก็ได้ สุ่มก็ได้ สุ่มก็ได้มา ลองจับสีลองจับสี
อาจารย์ล็อกเป้าหรือเปล่า
ไม่ล็อกไม่เคยล็อกเลย อ่านให้ครูฟังค่ะว่าจับได้ว่า อ่านดังๆนะ
สมมุติว่า ปารีณาและกลุ่มเพื่อนเกิดหลงป่าขณะเดินทางไปพิชิตจุดสูงสุดของประเทศไทย นั่นคือดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ ปารีณาจะต้องเลือกใช้เครื่องมือชนิดใดในการดูทิศทางเพื่อหาทางออก
นักเรียนยังไม่ต้องตอบให้นักเรียนเลือกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็นำมาใช้ในการตอบคำถาม เพื่อประมวลผลถ้าเราหลงป่าใช่ไหมเราจะต้องเลือกใช้อะไร อันนี้คืออะไรคะ เข็มทิศเราใช้ในการ ดูทิศทางถ้าเกิดว่าหลงป่าแล้วเราจะให้มันช่วยยังไงอะ เราจะเคลื่อนตัวไปทางทิศไหนดีถึงจะหาทางออกได้
ตะวัน ออก
เราต้องไปศึกษาเส้นทางเบื้องต้นก่อนเนาะแต่ว่าสมมุติว่าตะวันออกคือเส้นทางทางออกเนี่ยอย่างน้อยเข็มทิศก็จะช่วยชี้ทางไปได้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเดินวนอยู่อันนี้ก็คือประโยชน์ส่วนหนึ่งเนาะของเครื่องมือทาง ภูมิศาสตร์พกพาง่ายไหม ง่ายอยู่นะคะสามารถเอาไปได้เวลาเข้าป่า